เพิ่นอยากได้เงินค่าดินบาดนี้สิเอามาแต่ไสให้
ดิน
ดินก็บ่มี
เพิ่นอยากได้เงินค่าดินเนี่ยบ่มีเงินให้เพิ่นจักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะน้องลอย
โดย
อยู่หม้องเก่าอยู่ไปซี้แหละเนาะ
โดย
เอาไม้ค้ำไว้
ไม่นี่
อ้ายเกิ่งแล้วดันแฮงโพดนะจนเซนี่เนาะ
ข้อยนี่แหละบอกให้เราค้ำ
ย้านมันล้มบ่
อืม ตะกี้เราบ่ได้ค้ำไดแม่นบ่น้องหลาย
แม่น
อืม อย่าลืมเด้อกินยานั่นเด้อ
คันมันล้ม
โดย
แม่ใหญ่เพิ่นให้บอกให้เจ้ากินอยู่
โดย
เจ้าสิได้
ตอนตอนเลงข้อยบ่ได้กินยาข้อยลืม
อ่าต้องกินไหนต้องย่ำต้องกิน
ลืม ผู้หาเอ้อข้อยบ่ได้ห้ามกินได้เจ้ากินจะสาย
ฮะ
ผู้หามาให้กิน
ผัวบ่ให้กินย้านเมียตาย
โดย
ขุดเอาแล้วเมื่อยโลด
เมื่อย
ไผอยากขุดตะกี้พ่อบ่
พ่อขุดตะกี้
พ่อกับแม่
โดย
อ๋อพ่อกับแม่เราขุดตะกี้เราเป็นคนดำช่วยพ่อช่วยแม่ เจ้าน่ะมีเอื้อยบ่หรือว่าบ่มีหรือว่าเจ้าเป็นคนแรกเลย
มีเอื้อย
มีเอื้อย
โดย
เอื้อยแล้วก็เจ้าบ่บัดนี้
โดย
น้องลอยนี่เป็นลูกคนที่เท่าใดน้องลอยจำได้บ่
บ่จักเลย
บ่จักเลย
เราจำบ่ได้ได้
โดย จำบ่ได้
จักเป็นคนที่สองที่สามบ่ฮู้เนาะตัวนี้
อืม
บ่รู้เลย เด็กน้อยไผสิรู้
เราบ่ได้เรียนหนังสือเราเลยบ่จัก
มาดองนี่มาบ้านผัวเห็นกันอยู่พี่แหละมักโลด
โดย
เอาเลย
โดย
บ่ได้เมื่อบ้านเท่าเดี๋ยวนี้
บ่เมื่อเลย
โหดอีหลี
จักซำใดพี่น้องเอ้ยถือสนีไอ้เกิ่งแท้ๆแบบนี้เนาะบ่จ้อย <laughs> ลาวก็แพงเจ้าอยู่บ่
แพง
เราบ่ได้ให้บ่ได้เว้าบ่ได้ตบได้ตีติ
บ่ได้ตี ตีมันมีแต่ให้
บางเทื่อก็เราเว้าอยู่เนาะบัดเราจังให้น่ะเนาะ
โดย
หากแต่ว่าเราบ่ได้ตี
บ่ได้ตี
บัดเราเมื่อยบัดเราอยากให้แหละเราเว้าซื่อๆ
โดย
เราเว้าซื่อๆอื
เราก็แพงหั้นแหละได้เมียน้อยเนาะบ่จ้อย
ม แม่นลูกเจ้าบ่ได้แอบบ่คืนนี่
บ่
พ่อมันบ่แอบ <laughs>
คันเราให้ก็ปบเมื่อป้าเราเราสิอยู่นำไผเนาะบ่จ้อยเราบ่กล้าให้ดอกเนาะ
อืม นี่แหละน้องลอย น้องลอยขึ้นบ่ได้ได้เด้ทางหอ
แม่นหั้นแหล้วเราเว้าอยู่เคินขึ้นนี่กินควายโลดเราเว้า
น้องลอยไปหาควายมาใช้บัดนี้
บ่มีควายนะ
<laughs> ขนาดสิเฮ็ดนายังบ่มีก็ ยังสิไปกินควายลาวแล้วตอนนั้น
ขุดเอาเนาะเฮ็ดนาก็ดี
โดย
บาดเฮา หลงเฮาลืมเลยเฮาเฮาลืมขึ้นไปนี่ เคยมีอยู่บ่
บ่
เราบ่ขึ้นเลย กันขึ้นเลย มันบ่เฮ็ดเฮ็ดลาวแล้วเด้
บ่บ่เฮ็ดผู้อื่นติ เอ
<laughs>
อบัดหลงบัดลืมบ่บ่ได้เด้เนาะ
เราบ่เคยขึ้นอย่างนี้อีกเลยแหละขนาดไปไกลๆสิปกเขาเนี่ยฝนตกกระช่างมันเปียกกระช่างมันเลย
คันเปียกนี่เอิ้นผัวบ่คันฝนหัวถือเข้านี่
โดยปูนพัวหั้นแหละ
เอิ้นผัวมาเมียนมาหาในปกเนาะ
โดย
เจ้านี่ขึ้นบ่ได้
ขึ้นบ่ได้
โอ้คันเว้าแนวนั้นแนวนี้นี่คันมีแนวอื่นแนวเปียกแนวเสียหายนี่คันผัวไปป่า ไปไร่ไปหยังนี่ ถือว่าข้าวสารนี่มาเลยนี่ฮะ แม่นบ่ไอ้เกิง
โดย
เมียเจ้าเว้าว่าคันว่าฝนตกนี่ อยากหาแนวขึ้นปกข้าวสารก็บ่ได้คันว่าเจ้าไปไกลนะ บ่มีควายให้เพิ่นกินแล้ววะ โอ้วะ
ลูกนอนอีกแล้ว
นอนแล้ว พิลึกพิลีขนาดเนาะมอมไม้เกิงจนเมายาทางลุ่มพุ่นน่ะ
<laughs>
โพดว่า
น้องลอย ปีนามาปีนามา ปกในลูกนะ เอาแพรปก ชักอยู่บ่เสื้อผ้าให้มันนะ
ซัก
ชักให้ลูก
มื้อนี้บ่ได้ซักแล้วว่ะบ่มีน้ำมื้อนี้ฮะ
บ่มีบ่มีน้ำ
ไปตักให้เลาหน่อยเด้อบ่จ้อยเจ้าไทฮู้ทางไปนะ
ข่อยยังบ่รู้จักเจ้าแล้วไปตักคือผัวแล้วแล้ว
ข้อยแฮ่งเต็กแหล้วบ่ฮู้ผัวเราเมื่อย
บ่เลย
เมื่อยท่ากาบไม้
เดี๋ยวชีหาบอกให้เราไปตักเลยบ่ได้แบบนั้น
บ่มีน้ำใช้เนาะ
เออ
บ่มีน้ำ
บ่มีน้ำใช้ถ้าน้องลอยไปตักไปหาบ
บ่มีน้ำใช้
หาบได้อยู่บ่
ให้น้องลอยไปหาไปล่มนู่นแล้ว แฮงสิย่างก็ทางยากเลยเนี่ย
บ่น้องลอย
ฮะ
หาบได้อยู่บ่
บ่ได้แล้ว
คู่น้อยๆนึง
คุละน้อยเดี๋ยวมันหนักคุ
มันนักคู่
มันหนักน้ำ
<laughs> มันนักน้ำนี่เดี๋ยวว่านักคู่โอ้ย
แต่ก่อนหาบได้บ่แต่ก่อน
แต่ก่อนนี้ก็หาบได้
ตอนนี้หาบบ่ได้เนาะ
ตอนนี้บ่ได้
แล้วอย่างเรายังสิล้มแล้ว
แม่นแม่น
แต่แข็งแรงก่อนตั้งสิตัก
ถ้ารอให้เรามีเหือมีแฮงขึ้นมาก่อนเห็นว่าก็ดีตอนนี้ก็มีแต่ให้ทางไอ้เกิ่งหั้นแหล้วไป
อื ม
ให้ผัวแล้วตัก
เอ้า
ตักมา ใส่ซะก่อนใส่ผัวซะก่อน
ใส่ผัวซะก่อน
เว้าอันใดก็ดีเราบ่มีเหือมีแฮงบัดแฮงสิใช้เมียแฮงสิบ่
ตายติ
ตื่ม ลูกเราอีกบ่ พาคูน้ำลมแฮงเวงเวนอีกเจ้าบ่มีผู้ที่มาเบิ่งลูก
ยันบ่มีแฮงบ่
ยันบ่มีแฮง
แฮงหมดแล้ว
หมดแล้ว
อ๋อ
บ่ติแล้วเนาะ
จ่อยผอมหอมแห้งเนาะ
โดย
แม่น
แฮงสิย่างก็ยังบ่มี
อยู่พื้นบ่ได้ อยู่ไฟบ่ได้บัด ผิดกรรมบัดนี้มีโรคประจำตัวนำ
แม่นตู้กำไพเห็นเราครั้งแรก คิดว่าแนวใดตู้กำไพ คิดว่า
เบิ่งแล้วก็ทรงสิแบบเมื่อยแบบหยังอยู่หัก แบบเพลียๆนะกะว่านี่เพราะว่า ลูกนี่ก็ตอนคืนก็บ่ได้แอบบ่ได้แอวตินอนหลับสบายอยู่ติ
หลับ บ่ได้อีบ นอน
แต่เก่าเด้ที่ผ่านมาเด้
อืม
นอนแบบนี้เลย
กลางคืนบ่ได้ไห้บ่ได้หยังเนาะ
อืม
ก็ถือว่าเลี้ยงง่ายเนาะบ่จ้อย
อืม
บางคนนี่ ส่วนหลายนี่เป็นมื้อวันศีลนี่มักไห้เนาะเด็กน้อยเนาะ
แม่นแม่นแม่น คันชิ้นน้อยนะอยากให้ชิ้นใหญ่นะบ่ปานใดดอก
จนสิบ่ได้นอนพู้นแหล้วผู้เป็นแม่เป็นพ่อนี่ แต่อันนี้ น้องลอยว่า บ่ได้ไห้นอน
บ่ได้ให้บ่น้องลอย
บ่
อืม ลูกเพิ่น ก็นอนแบบนั้นเนาะ
โดย
นี่แหละทางน้องลอยเพิ่นก็ได้ ว่าสิเฮ็ดเฮือนก็บ่ได้เฮ็ด เพิ่นอยากได้เงิน ค่าดินบาดนี้ สิเอามาแต่ไส ให้
อืมดิน
ดินก็บ่มี
เพิ่นอยากได้เงินค่าดินเนี่ยบ่มีเงินให้เพิ่น จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะน้องลอย
โดย
อยู่หม้องเก่าอยู่ ไปซี้แหละเนาะ
โดย
เอาไม้ค้ำไว้
ไม่นี่
อ้ายเกิ่งแล้วดันแฮงโพดนะจนเซนี่ เนาะ
ข้อยนี่แหละบอกให้เราค้ำ
ย้านมันล้มบ่
อืม แต่กี้เราบ่ได้ค้ำได้ แม่นบ่น้องลอย
แม่น
อืม อย่าลืมเด้อกินยานั่นเด้อ
คันมันล้ม
โดย
แม่ใหญ่เพิ่นให้บอกให้เจ้ากินอยู่
โดย
เจ้าสิได้
ตอนตอนเลงข้อยบ่ได้กินยาข้อยลืม
อ่าต้องกินไหน ต้องย่ำต้องกิน
ลืม ผู้หาเออข้อยบ่ได้ห้ามกินได้เจ้ากินสายๆผู้หามาให้กิน
ฮะ
ผัวบ่ให้กินย้านเมียตาย
โดย
บ่ตาย กินยังมื้อนี้นะเช้านี้นะ
กินมักเต้ง
บ่ยาน่ะกินยัง
กินแล้วยา
อ๋อ
กินยาแล้วก็กินข้าว
โดย
อืม
ตอนแลงก็กินยาแล้วก็กินข้าว
โดย
ยาบำรุงเลือดบำรุง โลหิตให้เลือดลมหมุนเวียนดีบ่แม่นยามากินแหละตาย
ตาย
อันนี้ฮะ
โดย
เข้าใจแน่นั่นเด้อน้องลอยเด้อ
โดย
เราผัวเจ้ายันเจ้าตายปะ
โดย
อืม บ่ตายเราก็เอามีใหม่แล้ว
แล้วให้มีเสน่ห์เนาะ
อืม เจ้าบ่ย้านบ่ลาวเอาเมียใหม่
เอาเอาโลด
เจ้าบ่แพงลาวบ่
บ่แล้ว
เป็นจั่งใดคือบ่แพง
มันกินเหล้าไผสิแพงมัน
ใช้ข่อยมานี่บ่เห็นเลากิน
บ่ เรากิน
กินมันอยากแล้วมีเงินเดี๋ยวไปซื้อเอา
เราไปหาหมู่หาพวกซื่อ
นี่ให้ไล่คอยไปซื้อตอนเช้า
โอ๊ย
อยากกินเหล้า
แนวเมาเพิ่นสิกิน
ๆอืมเราบ่ได้กินดอกเราไป
เนาะบ่จ่อย เราบ่ได้กิน
เราไปเป็นทหารเราก็กินตามมันธรรมดาหมู่คู่ซื่อๆเล็กๆน้อยๆเออ
เป็นทหารบ่
เป็นทหาร
อันนี้เชื่อแล้ว
ซื้อทหารเลยตอนนั้น
เป็นทหาร
ส่งเลยส่งทหาร
โอ้
ทหารของเรา
ทหารกองหลอน
ทหารอยู่พี่บ่บ่มีปืนเนาะ
ทหาร
ม
ทหารกองหีลอนเนี่ยบ่มีเงินอีก
มีบ่ มีเงินบ่พี่น่ะ
บ่มี
บ่มีเงินเอ้า
เลือจะเป็นทหารซื่อๆละลาว
เป็นทหารดาราบ่มีเงินเนาะ บ่ได้มีข้าวอัตรากินบ่สาทหารน่ะ
บ่แล้ว
ถามเมียแล้วก็
ทางเว้านี่ทหารนี่ทหารเรือค่ายเด้นี่เงินเดือนกินก็บ่มีข้าวอัตรากินก็บ่มีเนาะ
เขากินก็บ่มี <laughs> ทหารละลา
ทหารละลาจะบ่มักบ่
บ่แล้วคอยคอยให้ก็เป็นคอยผัวมันก็เป็น
เออ
เคยเป็นทหารคอยบ่ฮู้ว่ามันเป็นทหาร
อ๋อ
เราเป็นก่อนแต่เจ้าทันได้มาเอาเลาพู้นบ่
คันฮู้
โดยมันเป็นทหารแล้วคอยบ่เอา
คันเจ้ารู้ว่าเลาเป็นทหารแล้วบ่เอา
คอยยา บ่เอา
บ่มักเนาะ
บ่มัก
เออแนวนั้นเด้อ
มักผู้บ่าวดีกว่า
เอ้าอันนี้ก็ผู้บ่าวทหาร
หือ
แฮ่งคักล่ะบ่
อันนี้มันเฒ่าเลย
เฒ่าจั่งใดเฒ่ายังเอาเลาอยู่ว่าเลาเฒ่าหะมักเลาติดเลาอ่อนต้อนยังว่าเฒ่าเนาะบ่จ่อยโอ๊ยบ่อยากเชื่อดอกน้องลอยนี่ฮะเว้า
เออ
มันเฒ่า
ว่าเลาเฒ่าแล้วบัดนี้ฮะ
มันเฒ่าเลยอันนี้มันเก๋เลย
มันแก่แล้ว
แต่กี้เด้ซะ
ตะกี้แบบนี้แล้ว
ตอนเอากันแต่วิดน่ะ
แบบนี้แล้ว
ไม่ได้ตัดผมมาหานี่หากระตัดผม
ติ
บ่ตอนนั้นพ้อกันทวิตกับเลาน่ะเลาหนุ่มบ่หรือส่ำนี้
ซ้ำนี่เลย
ตอน
เอ้าคือบ่ติเลาว่าเลาเฒ่าซะ
ตอนนั้นยังไม่ได้ตัดผม
ตอนนั้นบ่ได้ตัดผมเลยเลาหนุ่ม
โดย
โอ้เอาเด้อเด้อไอ้เกิ่งเด้อบาดนี้เลาเว้าว่าเจ้าเฒ่าเด้อบาดนี้
อย่างนี้
เลาเว้าว่าไอ้เกิ่งเฒ่าเฒ่าแล้วบัดนี้เลาว่าให้ไปตักน้ำมาใช้ก็บ่ได้เลาว่า
อ่าสบายดีน้องลอย
สบายดีไอ้ยัง
โอ้จื้อเนาะ
จำได้แล้วบัดนี้
อ่า จำได้แล้ววันนี้พัฒนาหลาย
ไอ้เกิ่งคันเจ้าบ่ไปตักน้ำเมียเจ้าว่าเจ้าเฒ่า
บ่แม่นอะดีบ่
แม่น
อย่าติดใกล้กันได้นาง
จะว่า จะว่าผัวเฒ่าบ่
โดยแต่แบบไรอันนี้ค่ะ
อ๋อบีบขึ้นเออ
คันว่าไปหาบน้ำมาให้ใช้ได้สองหาบเลยว่ายังหนุ่มคือเก่าแล้วว่ะ
อืมน่าสิบ่ให้จะบ่ฉันน้องลอย
บ่เลย
เจ้าคือบอกว่าเราเฒ่าแบบนั้น
เฒ่าเลยสำนีเฒ่าสำนีไผสิเอา
อ๋อ
ผัวผู้สาวน่ะบ่มักแล้วสำ
เออเจ้าคือมักซะ
ส่ำนี้นะ
มาจากแล้วบุญอันบุญอันก็มากคือกัน
บุญ
บุญ
เออ
บุญเลย
เจ้าว่าเจ้าเป็นบุญบ่ที่ว่าไล่กับเรานี่ ทางว่าแท้บัดนี้เนาะ
เห็นเทื่อเดียวได้บ่เวียงมานำเลยได้ล่ะเว้าน่ะ
บ่พ้อกันเทื่อเดียวมาเลย
โดย
เอ
มาอยู่นำลาวเลยถูกชะนีเลาบ่จักข้อยว่าเนาะ
อ
บุญบุญเราว่าบุญ
บุญอ้ายบุญเกิ่งบุญลอยบุญมีบุญเพ็งโหดอะดิ
กันหุตะกี้เราว่ายังรอบ่เราบ่ตัดผมเราตัดผมแล้วเฒ่า
ตะกี้เราจงผมยาวบ่
โดยแบบโจร
เออ แบบโจรนี่
แบบโจรนี่
แต่กี้น่ะจงผมยาวผมลกโปกไหล่
เจ้ามักแบบชั้นบ่
ความบ่มักแบบนั้น
อ้าวบ่มักเจ้าคือมานำลาวซะเนาะ
ตอนคบกันนี่ลาวบ่ได้ใส่ชุดทหารบ่
ใส่ชุดอันนี้แล้วชุดทหารอันนี้แล้ว
คือมักเลาว่าบ่มักทหาร
อืม
เนาะบ่จ่อย
คอย คอยเห็นมันหล่อ
โอ
โอ้้ตอนทวิตรอเด้อไผเว้านี่เนาะ
เออต้องให้อ้ายอ้ายเกิ่งอันใส่อ่าจงผมยาวเนาะบ่ให้ตัดหัวโล้นเนาะ
ทำบิดนี้มันหล่อ
แม่น
ดู
เห็นมันรอตอนนี้ได้รอป่ะจ๊ะ
หล่อ
เนาะคือเก่า
รอย
แล้วคือเก่า
เออ
ใช่ว่ามันเฒ่าวะ
บ่หันว่าเฒ่าบัดนี้ว่าหล่อ
เนาะ
น้องรอ
สงสัยย้านอ้ายเกิงฮ้ายนะนี่ฮะเนาะบ่เวียง
แม่น
บ่หันว่าว่าเอ้ยเราเฒ่าแล้วส่ำนี้ว่ะ
แม่นบ่
บัดนี้ว่าว่า
พันสิ
เรายังหล่อคือเก่า
มันบ่หายแล้วพันสิหาย
บ่ได้ให้บ่
หายได้บ่ยังหายเขาอยากเมื่ออีก
คำคำให้นะเจ้าอยากเมือโลด
ลอยมัวโลก
เดี๋ยวสิเมืออยู่นำไผบ่พ่อแม่ก็ตายเบิด
เมื่อยำอยู่พี่น้องพี่นางใน
อยู่นำพี่น้องพี่นาง
โดย
อืมแม่นหยังเฮ็ดหยังแกดๆอยู่น่ะ
นี่
ตัดเล็บ
ตะเล็บ
เอาตัดเล็บก็เอามือบ่ซะหวีเอาเหล็กตัดเล็บบ่มีบ่
มือและ นี่
เอาคือบ่เอาเหล็กตัดเล็บ
พูดอยู่กะ
มันฉีกหน่อยหนึงมันฉีกออกเดี๋ยวก็ตื่นนะไม่ครับ
อื ม
ไหน
งอแงกงอแงกนะในวัน
ตอมลูกแล้ว
ตอมลูก
ใช้ที่นอนอันน่ะลงไปตากบ่ที่นอนน้อง
บ่ พูดอยู่ใน
อยู่ในบ่อนบ่
โดย
อืมกลางคืนนี่ลูกไห้เก่งบ่
บ่บ่ได้ให้
บ่ได้ไห้บ่
นอน โดย
นอนอย่างเดียว
นอนอย่างเดียว
ต้องใช้กินอิ่มนะ
อืม
มันกินข้าวอิ่ม
แต่กี้กินบ่อิ่มเลย
มันป้อนอิ่มเลย
อืมแต่กี้นั่นกินบ่อิ่มน่ะไห้เรื่อยแต่กี้เนาะ
ให้เรื่อยๆ
กินอิ่มนุ่งอุ่นเนาะ
แม่น
ก็เลยนอนหลับ
กินอิ่มนมแม่ก็บ่มีแต่กี้
นมเลยบ่มี
อันนี้มันได้ยินสอง
กี่
บ่มีฮอดนมเลี้ยงลูกบัดนี้
อย่างเลย
ได้กินทั้งข้าวทั้งนมเนาะ
แม่น
อืม
โดย
แถมยังมีนมผงมา
อืม
เสริม
เสริมอีก
อืม
มันอิ่มนอน
ก็เลยเฮ็ดให้ลูกเพิ่นนี่ นอนสบายบัดนี้ อันนี้เราเพิ่นว่าเอิ้นว่ากินอิ่มนุ่งอุ่นเนาะ
อืมกินอิ่มนอนอุ่น
คันว่ากินบ่อิ่มแล้วมีแต่ไห้แต่แอวแหละแต่แอบและอยากเด้ อาศัยกินนมแม่บัดบ่มีบัดนี้ ไอ้เกิ่งกินเบิดแหละ บ่มีฮอดน้ำ
แม่นบ่น้องลอย
บ่
บ่เดี๋ยวว่าแม่น
บ่าวยังผู้นั้น
บ่จอย
ผู้นั้นได้จ้ะ
ข้อยจำบ่ได้
จำบ่ได้
โดย
เราหากนมาเนาะ
โดยหาก็เห็น
อืม
หากมาครั้งแรกแล้วจำบ่ได้
แล้วรออยู่บ่นี่
รอ
รอ รออะไรได้บาดนี่
กินนี่ว่าบ่รอบ่
<laughs>
อ๋อ เราก็ยันหมู่ให้บ่
ถึกชะนีตึกคนไทย
บ่หายได้ข่อย หายคนบ่เป็น บ่คือบ่จ้อย บ่จ้อยแหละ
นี่รอบ่คนนี้
รอ
หายทืบตีนเฉพาะ
รอติ
อันนี้ไอ้วิยัง
อ๋อ
อืมเราจื้อแล้วบัด
อืม
อันนี้ไอ้จอย
อันผู้อยู่ลุ่มเด้
จื่อบ่ได้อันนั้น
อืม
<laughs> จำบ่ได้
จำผู้ใดเข้ามาเรื่อยนี่เราก็สิจื้อเนาะ
โดย
ชื่อที่จำ อืม
เอ้ยน้องเจ้านั่นแต่ละคนน่ะสิบคนบ่ทั้งเบิด
มา
สิบ
สิบคนน่ะจื้อเบิดอยู่บ่จื้อไอ้น้องเบิดอยู่บ่
เจอหมด
จื้ออยู่
โดย
อืมยันมาบ่จื้อคนเอ้ยน้องตัวเอง
เจอ
จื้อเนาะ
โดย
เดี๋ยวนี้ยังมีจักคนอยู่เฮือนอยู่บ้านเดี๋ยวนี้
ไปเลยเด้ไปเอาเมีย
เอาเมียเบิดแล้วออกเบิดแล้ว
เอาเมียหมดแล้ว
ยังมีจักคนอยู่เฮือนมีผู้หนึ่งบ่
มีเท่านึง
อืม
บ่เคยเมื่อจักเทื่อตั้งแต่มาซาวกว่าปีได้แล้ววะ
ข้อยบ่เคยมา
บ่จักทางเมือดอกข้อยว่าเนาะ
อืม
ฉันบ่จักไอ้เกิงหาจริงบ่จักทางพบนะ บ่ฮู้ทางเมือ
อืม มันบ่เคยให้นะไอ้เกิงมีแต่เมียนะให้
บ่เคยหาย
เนาะ
โดย
มีแต่เจ้าให้เราส่วนหลายเนาะ
โดย
แล้วหายบ่เป็นดอก
ข้อยหายแล้วน้ำเลยบ่มี ให้ประตักข้อยสิอาบนี่ บ่ไปอีก
ให้เจ้าไปอาบอยู่น้องพุ่นวาน
บ่แล้วข้อยบ่ได้ไป
วานนี่แหละ
วานนี้ข้อยบ่ได้ไป
บ่ไปในไหนคือว่าไปกับเรา
เออวานนี้ข้อยไป
มื้อวานนี้จะไปอาบน้ำ
อืม
มื้อนี้
มื้อนี้บ่
บ่ได้ไป
บ่ลาวบ่ได้ไป
โอ้มื้อนี้เดี๋ยวอ้ายบุญเกิงก็ไปเดี๋ยวฉันเราพาไป
แม่นให้เราพาไปเบิ่งบ่อนตักน้ำไกลช่ำใด
เนาะว่าจ้ะ
แม่น
บ่มีน้ำบาดาลบ่มีน้ำก๊อกเนาะแถวบ้านนี่
บ่มีนะ
ไปตักในหนองบ่ไป
อยู่นอก
อยู่หนอง
ไปตักเอา
แต่ละครัวเรือนก็ไปตักในหั้นบ่
โดย
น้ำกินน้ำอันนั้นเด้ซะน้ำกิน
น้ำกินน้ำใสอยู่หันแล้ว
ในหนองหั้นในหนองหั้นเบิด
อยู่น้องมด
กินก็อยู่หั้นอาบก็อยู่หั้น
อาบอยู่หันกินอยู่หัน
แม่นบ่น้องลอยนี่ฮะ
ไม่
เว้าละล้าบ่จักอันนี้ทั้งกินทั้งอาบอยู่นำกันโลด
แม่นได้ลาว ถึงกินถึงอาไปเรื่อยๆตะกี้
แม่
น้ำกินอยู่หัน
เจ้าเจ้าน่ะทั้งกินทั้งอาบอยู่หั้นเจ้าน่ะ
น้ำตักอยู่หัน อาบอยู่หันกินอยู่หัน
โอ้ยันยามแล้งเด้ซะ
ยำแหลงอยู่หันแล้วตักกินบ่มีน้ำบ่มีน้ำสิใช้
ถึงกินถึงอาบเลย
ใหญ่ปานใดหนองฮะ
ใหญ่เติบ
ยามแล้งนี่ยังหลายบ่
ยังหลาย
ตักมาอาบพร้อมอาบแล้วก็ไหลลงหันน้ำฮะแล้วก็ตักมากิน
ตักมากิน
ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย
โหดอีดี
ทั้งกินทั้งอาบ
ถึงกินถึงอาบ
น้องลอย
มันอย่าไปผัวบ่ได้ไปตักน้ำในสิเฮ็ดได้
อยากอาบน้ำก็บ่ได้อาบติ
บ่ได้อาบน้ำแต่เช้านี่
อยากอาบน้ำก็อดเอาบ่มีน้ำบัดนี้ฮะผัวบ่ไปตักให้จ้อย
อืม บ่จักหน่อยก็ไปแล้วว่าสิไปอยู่
อืมจะน้อยเราไป
เพราะมันมีอันคนมาเด้มี YouTube มาแต่เรายังบ่ไปมันเพิ่นนั่งสัมภาษณ์อยู่
โดย
อืมจะน้อยเราก็ไป
เราแฮงแพงเมียเนาะ
โอ้ย
ไอ้กึ่งแม่นว่าสิคนบ่แพงเมียคิดเบิ่งลูกเรายังว่าแพงบ่แพงเราว่ะยุงบ่ให้ไต่ไห้บ่ให้ตอมผู้ใดเราแพงลูกเรา
หนึ่งลายบ่เข้ามื้อนี้
หลาย
บ่จ้อยเราสิมากินข้าวพี่ได้มื้อ
หลาย <laughs> บ่มีของกินเฮ็ดได้ได้จ้ะตำบักพริกอ่ะกิน
ขาหมู ขาหมูได้กิน
กินก็ได้
หมูหมูเจ้าบ่
บ่แล้ว
หมูบ่ได้เราเป็นอันนี้นะบ่หยอกเราซื่อ
บ่บ่พูดว่าอันหมูอันว่าเลี้ยง
หน่อยเอฟ ซี นะ
บ่
ฮะ
บ่มี
หมูไผซะ
มันมีนะหมูชาวบ้านนะเนาะ
หมูบ่นี่หลังตัวนี้
หมูเพื่อนป้าเรา
อืม
เรากินหมูบ่ได้
บ่บ่พูดว่าอันหมูอันเลี้ยงหั้นนะ
บ่ม
บ่มี
ี
เราบ่มี
กินหมู
ข้อยคิดว่าหมูเลาเห็นหมูอยู่ตาราง
บ่
กินงัวก็บ่ได้งัวกันเนาะ
อึ่งก็กินบ่ได้คือกัน
กินบ่ได้
กินได้แต่แจ่วบักพริก
อ้าย
โดย
อ้ายเกิ่งไปเฮือนดีรถเขาขาหมูรถบ่ได้กินมายันมันติดเมียเรา
ย้านเมียสิกินหมู
แม่นบ่ได้กินข้าวเลย
กินเฮงซีนซีนควายกินได้พวง
บ่เมียคลำหยังก็คลำนำได้บ่คำไผเมียบ่กินแป้งนัวก็บ่กินแป้งนัวนำได้
ผัว เมียกินหยังก็กินนำเมียบัดนี้
แม่น
อันนี้ค่อยกิน
เมียกินไก่ก็กินนำเมียเบิดไวไก่ก็
กินแล้ว
บัดนี้หาก็กินมื้อนั้นได้แป้งนัวเนาะ
โดย
บ่ได้เป็นหยังเนาะ
บ่ได้เป็นหยัง
อ่าต้องชิมไปนำแน่เนาะมีแต่คลำไหลจ้อย
แม่น
เฮากินเทื่อละน้อย
หิวเลย
เฮากินเทื่อละน้อยเฮาซิมเบิ่งกะว่าเฮาบ่ผิดแล้วเฮาจึงกินหลาย
อืม
อันนี้มีแต่อันนั้นก็คลำอันนี้ก็คลำกินแต่เกลือกับบักพริก
บ่ได้กินจักเทื่อ
สิบ่มีแฮงเฮาเลี้ยงลูกพู้นแหล้วบ่มีฮอดน้ำนมให้ลูกพู้นแหล้วเนาะเจ้าบ่มีแฮงเด้แนวใดมันผิดเฮาก็รู้แล้วเฮาก็บ่กินแนวเจ้ากินบ่ได้นะ
แม่น
กินเกลือกับบักพริกหลายบ่จักจังจ่อยนี่ หรือว่าจ่อยแต่เก่า
จอยที่เก้า คอยยังจะทันเอาลูกทัน
ตุ้ยบ่
ตุ้ย
แต่มีลูกแล้วจ่อย
จอย
จ่อยญ้อนขาดธาตุอาหารนี่แหละคลำหลายเนี่ยเนาะ
อืม
ตอนกี้ก็ตุ้ยกูนี่แหละเว้าไอ้เกิงยังมักเนาะ
อืม
มีน้ำมีนวลแหละเว้า
<laughs>
แม่นบ่บ่จอย
แม่นแล้วว่าถามเราบ่
น้องลอยเห็นเลาใส่ชุดทหารเต็มชุดมักจ้อยมานำติดอ่อนต๊อด
เห็นยังน้ำนะ
ยามขี้เดียจ
เจ้าเมื่อวานนี้เราวานนี้เราได้กลับไปพุ่นอีกบ่
ไม่ใช่
ไปบนงานศพบนนั้นหลังจากเสร็จพิธีแล้ววานนี้เราได้ไปอีกบ่
บ่บ่ได้ไป
อืม
ทาแล้วนี่แล้ว
โดย เอฟ ซี เพิ่นก็แนะนำหลายคนอยู่ว่าให้บอกแม่บุญเกิงไปหยังก็บ่ให้ไปเฮิงเนาะ
อืม
เผาไปเผามาเมียบ่แข็งแรงเดี๋ยวเราก็สิบอกเราตื่ม
บ่แม่นว่าสิไปกูมื้อกูเว้นบ่
อืม แม่น
ไปหมดมือหมดเว็บแหละผัว
มื้อนั้นเนาะมื้อมื้อนั้นเราว่านายนายเราเสียเราก็ได้ไปเบิดมื้อเว้น
มื้อนั้นหั่น คอยอยากหายโลด
เจ้าอยากให้บ่มื้อ
นายทหาร
คอยอยากหาย
เจ้าอยากให้บ่เจ้านั่งเศร้ามื้อนั้น
โดด
เออ
คอยอยากหายได้
เรียบร้อย
อืมอยากให้แฮงอะดิเจ้ามื้อนั้นเนาะ
คอยอยากหายแฮงดี
บ่แม่นว่านั่งคิดฮอดผัวบ่แม่นบ่
<coughs> บ่แม่น
อ๋ออืม
ยังให้เราไปนานมาหั่นบ่
โดยก็สิใส่สโลงนั่นตอนนั้นหั้นบ่เห็นคอยส่องเบิ่งเหลียวบ่เห็น
บ่
<laughs> เนี่ย
เอามื้อสิใช้ชะโลมบ่
โดย
เออ
ไปใส่สโลมนี่ทาบ่เห็นโอ้ยใส่มอยอยู่ตอนค่ำพุ่นตั้งมาเฮ็ดแนวใด
คิดว่าอั่นเราใช้
ตอนค่ำพุ่น
ถ้าจังไดก็สมอยติ
ถ้าทาจัง